เขาโฟกัสเลยนะครับว่าจะเก็บ ตรงนี
โอ้ยเด็กหล้ง
โอ้โห
ลงแหล่ง
จากบล็อกกระโดดมาครับแล้วบล็อกเรื่อยๆเลย
โดนเขาอัพ เออ เอาบัสครับ
ครับ โอ้โหยิงกันชัวร์ซี
โอ้โหจริง
จี จี
โอ้โหเคลียร์ด้านนอกก่อนนะแบบนี้
โอ้โห
โอ้แล้ว ซี จี จีต้องมาไล่ซัดตัวของ
ว่าไงวะจังหวะนี้
โอ้โห
จังหวะนี้ขอไทยที่หนึ่งเถอะจะตัดเองเถอะเท่านั้น
ฟินิกฟอร์สที่เราเห็นอยู่แล้วแล้วตามชาร์จ
เข้าไป
แหละเพราะว่า
เลยฮะ
รูดเข้าไปตรงนี้ตะเล
ไม่ทันแล้วห้ามก็ เอาละครับผมนะคนดูครับก่อนที่เราจะไปรับชมวิดีโอคลิปเนี่ยผมก็มีโปรโมชั่นหรือกิจกรรมมาให้คนดูอีกสองกิจกรรมอีกแล้วนะครับผมนะคนดูครับสำหรับกิจกรรมแรกเลยนะผมนะคนดูครับหัวขาวนั่นเองนะหัวขาวในตำนานกลับมาแล้วนะครับผมนะคนดูครับระยะเวลากิจกรรมเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนก็คือวันนี้วันที่ผมทำคลิปตอนสี่ทุ่มนั่นเองนะครับแล้วก็สิ้นสุดวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะครับผมนะคนดูครับผมบอกเลยว่าถ้าใครที่แบบว่าน้องๆที่เพิ่งแบบว่าสมัครเล่นเข้ามาใหม่หรือว่าเพิ่งเล่น FreeFire ใหม่เนี่ยผมบอกเลยว่าต้องอันนี้ต้องมีของต้องมีพี่แนะนำนะเพราะมันเป็นชุดตึงนะฮะน้องชายนะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มกิจกรรมที่สองเลยดีกว่าครับผมนะคนดูครับว่าวันนี้คลิปที่เตรียมไว้ดูเนี่ยค่อนข้างที่จะเดือดเดือดแน่นอนนะครับผมนะคนดูครับสำหรับกิจกรรมที่สองนะครับผมนะคนดูครับเพียงเติมเพชรครบสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับรับเลยทันทีท่าทางเอ่อดังเบิลคิงเหรอ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
มันเป็นท่าบาสนะครับมันเป็นอารมณ์ประมาณท่าบาสอ่ะถ้าคนดูไม่เห็นภาพนะครับผมแต่ผมจะ กดให้คนดูได้ดูสักทีหนึ่งนะครับคนดูจะได้แบบตัดสินใจถูกนะครับอ่านี่ท่านี้เลยนะครับผมนะนี่หมุนบาสนะครับผมนะฮะวันวันที่เริ่มวันที่เริ่มกิจกรรมก็ตั้งแต่วันที่ยี่สิบ ยี่สิบพฤศจิกายนก็คือเมื่อวานนั่นเองนะครับผมแล้วก็ไปสิ้นสุดวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนก็คือพรุ่งนี้นะครับผมนะคนดูครับก็คือหมดเขตพรุ่งนี้แล้วนะครับใครที่ไม่มีเนี่ยต้องรีบไปจัดแล้วนะครับผมนะคนดูครับฝากด้วยนะครับสำหรับสองกิจกรรมนะครับผมนะคนดูสำหรับวิดีโอคลิปในวันนี้ที่ผมจะให้คนดูรับชมเนี่ยมันคือ การแข่งระดับเอเชียซึ่งทีมไทยของเราเนี่ยก็คือมีอยู่สี่ทีมใช่ไหมก็มี ซี จี แล้วก็ เค โอ จี ซี จี แล้วก็ Phoenix Force นะครับผมนะคนดูครับซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นแชมป์แรกของประเทศไทยนะครับผมนะซึ่งทีมอะไรทำได้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมนะคนดูครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่คาราฮารีนะครับแผนที่ทะเลทรายนั่นเอง
CGGG เปลี่ยนที่ลงนะครับ
เฮ้ยทะเล
ครับ
ไม่เลือกที่จะลงกับ
ทรายว่ะ
Box แล้ว เพราะว่ามันดวลกันรวมถึงทางด้านของ
อืม
EVOS Phoenix Force
ทะเลทรายว่ะคนดูมา
เดี๋ยวอาจจะต้องดูว่าจะมีปัญหาช่วงต้นเกมไหม
เกมที่ห้า เกมนี้ต้อง
เพราะว่ามีคนลงทับกับเขาแล้วทางด้านของที
เขาเรียกว่าเฮ้ย
พี
โฟร์เมนนี่ก็ยังอยู่ในช่วงครึ่งล่างๆของตารางนะ
อืมใช่ฮะ
น่าจะลุ้นยากแล้วครับเช่นเดียวกับเขาเอาบัตรด้วย
ที่หนึ่งต้องมาใช่ที่หนึ่งต้องมาละ
อาจจะมาตัดแต้มทีมอื่นได้ฮะกับทีมที่ต้องการคะแนนมากๆฮะแต่ก็ต้องดูว่าได้หรือเปล่าเจบอล
ครับ
เอาดาเลนโดนเคียวฟันสวยโมโม่น็อกคืน
น่าไปเก็บตัวดาเรนมา
ดาเลนแต่ว่ามีสวนครับมีสวนแล้วก็ตัวดาเลนยังไม่ตายนะครับเนี่ยฮะกลายเป็นเก็บคิวเขาได้เหมือนกันสวนกลับมาตรงนี้นี่เล่นบริเวณ
สวย สวยโมโม่หนึ่งคิวไปก่อนหนึ่งคิวไปก่อน หนึ่งคิวไปก่อนหนึ่งคิวไปก่อน
อู้ตรงกลางเลยนะครับรีไฟเนอรี่ครับ
Refinery ครับ
CGGG
หนึ่งคิวไปก่อนหนึ่งคิวไปก่อนโมโม่หนึ่งคิวไปก่อน
อยู่ตรงนี้เลยปกติ เขาลงตรงนี้เหรอพี่เมฆไม่ไม่ไม่ใช่เลยนะ
ไม่ฮะปกติ ปกติลงชายสถานที่
อ่า
ใช่
ศักดิ์สิทธิ์ซึ่ง Box Gaming ในเกมแรกยิงกันไป เขาคิดว่ามันน่าจะเสี่ยงเกินไปสำหรับการลงไปบวกนะครับ
ใช่
ครับ
แล้วเลือกเปลี่ยนมาลง Refinery ซึ่งเอ่อเมื่อกี้ดู Easy มาจาก เอ็ม ซี พี คิดว่าน่าจะเป็นงานง่ายกว่า Box Gaming นิดหนึ่ง
โอ้โหทำการบ้าน
อืม
อ่า
แบบเกมต่อเกมเหมือนกันนะ
ใช่
ในเรื่องของการ ดูว่าใครลงตรงไหนเหมือนกันฟินิกฟอร์
เฮ้ย
โอ้โ
นะโอ้โห
เฮ้ย
ห
เฮ้ย
จี
เฮ้ย
เอาละ
พี เอ็กซ์ ครับเคาะตัวจัตตีนไปเลยครับตรงนี้จัตตีนกลางโคโนได้ทันแล้วใกล้ๆมีบ็อกซ์ด้วยพี่เมฆ
เฮ้ย เฮ้ย
คืนนี้เขาลงย้ายมาลงที่หาดนะเบฟอนนะสำหรับฟินิกฟอนนะครับแล้วนี่หนึ่ง
โอ้โห ครับ
สอง สามเออไม่ใช่หนึ่งกับสองอยู่ใกล้ๆกัน
ใช่ฮะบาเดเขาไปจากทางด้านของแรมโบ้ฮะซ้อนสองชั้นกับตัวของโคโนแล้วก็ไอวอลเลยครับ
ถ้าฟินิกฟอร์สตัดได้หมดสองทีมนี่
มีลุ้นเลย
พลิกเหมือนกันแล้วกลายเป็นรวมไปแล้วทางด้านของดีวิสครับรวมไปหนึ่งแล้วโดนเก็บโดนบล็อกเก็บจัตตีนล่วงจัตตีนล่วงเสียไปสองนะ
เฮ้ยดาวสวย
จี พี เอ็กซ์ ไปโดนทางด้านเด็กหลงเคาะมาแล้วทางด้านฟินิกฟอร์สยังไม่เสียใครไปเลยเก็บจัสตินได้ด้วยครับ
อยู่ตรงกลางนะก็มีเฮดีฮะฟินิกฟอร์สยิงฟรีก็รวมถึงบ็อกซ์เกมมิ่งฮะ
ครับ โอ้โห จี พี เอ็กซ์ เหลือสองภายในพริบตาเลยฮะ
พลาดเกมนี้ผมว่าอาจจะหลุดในเรื่องของอันดับหนึ่งนะ
ครับ
อืม
อาจจะต้องไปลุ้นที่สามเลยก็ว่าได้ฮะ
แล้วตอนนี้เหมือนจะซาแล้วนะการปะทะครับลูกพี่เมฆ
เออ ใช่ฮะ
แต่ว่าจริงๆ นี่คือฟาร์มมาเร็วมากมาดู
เฮ้ย
ครับ
ที จี กับทางด้านของ
นะ
โอ จี พี หน่อยครับ
ถือว่าเงียบนะแบบนี้ให้อภัยฮะ
ให้อภัยแล้วทางด้านโคชเจตรงนี้กำลังจะล่วงลงไปครับทางด้านของมาเฟียไปเคาะมาเอ็นเคาะมาเฟีย
เฮ้ยน็อกสอง เฮ้ย
ปะเหล็กเอ็กเปยี่สิบห้าล้านดาวให้กาย
ยิงกดหมดตี้เลยครับทางด้านออริจินอลเพลเยอร์
ขอเหอะสองเกมท้ายเนี่ย
น่าจะทางการแล้วครับจบอันดับสิบสองแบบนี้ไม่น่าได้ไปต่อฮะ
มาเฟียไม่เอา
ครับ
ไกลมากฮะตำแหน่งตรงนี้หามุมตัวเองเล่นที่ป้องกันที่ดีกว่าฮะตัวของฟินิกฟอร์ส
ไอ้ครูจับเปรี้ยว
โอ้ไม่ดีครับเพราะว่าฟินิกฟอร์สไปอยู่ตรงกลางหมดเลยต้องอาศัยโจ้นะในการเล่น
อุ้ย
cover ให้เพื่อนแล้วครับ ว่าจะดีขนาดไหนนะครับ คือมันระเบิดมันถาโถมไปได้เลยนะครับ
ใช่ฮะเขาโฟกัสเลยนะครับว่าจะเก็บ ตรง
โอ้
โอ
นี
ยเด็กหล้ง
โอ้โห
้ยลงแหล่ง
อย่างที่พี่เมฆบอกครับระเบิดมันสามารถเล็งเข้าตรงนั้นได้ง่ายและเด็กหลงโดนเก็บภายในพริบตาเลยเพราะเรโน่ปาระเบิดลูกที่สองย้ำซัดเข้ามาทันทีเลยครับ
ที่แอบเหมือนไม่มีจริงๆฮะไปอยู่ตรงนั้นแล้วก็คือระเบิดมันสามารถทำจังหวะได้ดีจริงๆฮะเสียทั้งโคโนเสียทั้งไอวอลแน่ๆก่อนที่จะปะทะหลักหลักๆตรงนี้ฮะ
อืม คือแค่จะเคลื่อนย้าย position ก็ต้องเสีย ice wall แล้วครับออกจากตรงนั้นไปอยู่ตรงนั้นเฉยเลยครับ
คือบริเวณไอ้ตรงวงเวียน ตรงกลางเนี่ยนะครับหอนาฬิกาถึงแม้ว่าจะไม่มีคน
อืม
มีระเบิดจะปาไปก็ตามแต่ว่าเขาเลือกทำได้เลยเขาจะอ้อมบ้านมายิงฝั่งไหนก็ได้นะครับ
ครับ
คือมันเปิดมุมให้ตัวเองเล่นยากเกิน่ไปฮะใน
ใช
สวยว่ะ
หลายมุมตรงนั้นซ้ายขวาหน้าเนี่ยมาหมดได้ฮะโอ้ไปไกลแล้วฮะทิ้งถือว่าแบบนี้ตัดสินใจได้ดีได้ดีแล้วฮะในการ
โอ้ถ้าจบจบก่อนวันนี้บันเทิงเลยนะครับ
โอ้โหแล้วอยู่คนละโซนเลยฮะ
อยู่คนละฟากเลยครับพี่บอลห่างกันสุดๆแล้วล่วง
กู
โอ้โห
นะ
ดาว
เอาละ
ไอแอนล่วงนะครับไอแอนโดนนะ พี วี เอส ตรงนี้ครับโรฮิตสี่สิบห้าครับยิงคอลงไปกำลังจะหมดตี้ครับ ทีพี
ตอนนี้อันดับหนึ่งและอันดับสองครับไบร์ทเหลือแค่ตี้ละคน
อืม ใช่ครับ
ตี้ละคนนะครับ
เนี่ยมันต้องย้อนกลับมาหาบล็อกนะครับดูจากเส้นทางแล้ว
ใช่ฮะไปด้านบนก็เจอฮะ
แล้วผมว่าเขาไม่ไปด้วยเขาไม่ไปง่ายๆแน่ๆครับเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นโอกาสของเราครับถ้าเฮฟวี่ปะทะบล็อกเนี่ย
ครับ
โอ้โห
โอกาสของเราแล้ว
อืม
CGG อยู่กลาง position ตรงนี้กันอยู่ฮะ
ครับ
อย่างที่เห็นนะฟินิกฟอร์สจะคว้าโอกาสตรงนี้ได้หรือเปล่าที่เฮฟวี่ขยับเข้ามาเจอกับ
เฮ้ยคิมชอนว่ะ คิมชอนมาแล้วคิมชอนกูคิมชอน
บ็อกซ์เกมมิ่งตรงนี้ฮะเวียดนามปะทะกับเวียดนามฮะ
เบฟอนนี่มันเดือดทุกๆแผนที่จริงๆนะ
เนี่ยครับ EVOS อาจจะต้องรอ timing อ่ะเพราะว่า timing มันต้องไปตลอดกลัวว่าบล็อกมันยังอยู่ในอยู่ในในโซนวงนี่คือจบเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
ก็ดักได้นะพี่เมฆเกมนี้เสียงใครแตกครับเมื่อกี้
อ่า
ล่วงลงไปครับเป็นหนึ่งคนที่เสียไปน่าจะเป็น พี วี เอส นะครับดูจากระยะไกลๆตรงนั้น
CGG ได้ดักนะฮะแบบนี้ พี วี เอส ที่พยายามขับขยับเข้ามาโดนเฮฟวี่ไล่มาตรงนี้ด้านล่าง ดี อี ดูอีซี่ฮะมีโอกาสโดน CGG ดักเก็บได้เหมือนกันตำแหน่งดีฮะเกมนี้
ครับ แล้วเข้าสู่วงที่สามแล้วแต่ว่าจำนวนทีมมันเหลือเยอะมากๆนะครับที่สิบเอ็ดทีม
รอฮะ
โอ้โห เอาใจช่วย สอง ทีมจากประเทศไทยนะครับ แล้วตอนนี้ Box Gaming ไหลมาเจอกับ โฟร์ เอ็กซ์ Men ครับ
โอ้แล้วเคาะคมแล้วกันเปิดฟช็อตทางด้านหน้ามีทางด้าน Total Gaming ครับ โฟร์ เอ็กซ์ Men ตรงนี้ไม่รู้จะไปไหนแล้วฮะทางด้านมาลู่ล่วงครับทางด้านของเจเบตล่วงครับเหลือทางด้านสเปดคนเดียวตอนนี้
โอ้โหบล็อกล็อกสองฮะ
แล้วกดมาเลยสเปดกดยัดหน้าเลยครับตรงนี้ปืนแล้วทางด้านของดีลีทเอาปืนจ่อแล้วเก็บบีบให้ โฟร์ เอ็กซ์ จบอันดับที่สิบเอ็ดไปครับ
โอ้โหวิ่งมา
เนี่ยครับ Phoenix Force มาตามนัดเลยครับ ดีดเอาครับ
ครับ
ใช้เครื่องดีดดีดเอาแล้วไปดักหน้าทางด้านของ Total Gaming และ Box Gaming อีกครั้งแต่ว่าใกล้ๆมี
โอ้โห
House of Blood อยู่
ก็เล่นฉลาดเหมือนกันนะฮะดีตัวเองเข้ามาหาจากพื้นที่ที่เล่นค่อนข้างลำบากอยู่แล้วดูดิฮะโดดข้ามหัวไปเฉย
ครับ เมื่อสักครู่มาไปปาระเบิดปิดตัว พี วี เอส ไปแล้วนะครับโยกิคนสุดท้ายจบอันดับสิบไปครับ พี วี เอส ในเกมนี้
มันเน้นในที่ภาพจากมาได้ดูด้านขวากันค่อนข้างบ่อยอะแล้วพี
คนดูสิบจาเริ่มแล้วขอบคุณครับ
ทีพีจบฮะแต่เป็นวิงได้ยิง
พีเจอวิง
เฮ้ยทีพีจบแล้วทีพีจบอันดับหนึ่งแต่จีพีเอ็กยิง
โอ้โห หนึ่งต่อหนึ่งเลยฮะ
ครับ
เออ
เหลือเศษทั้งคู่ครับ
หนึ่งหนึ่งตัดหนึ่งยาฮ
วิงนี่อันตูรายนะฮะโอ้โหบาเดนเกิดเลยฮะแบบนี้โอ้แต่ถ้ามองจริงๆโดนเฮา
บล็อกกระโดดมาครับแล้วบล็อกเรื่อยๆเลย
เออ เฮาบัสครับ
ครับ โอ้โหยิงกันชัวร์ CGG Phoenix Force
โอ้โหจีจี
แล้วโมโม่ยืนโคบอยู่ด้านบนเนี่ยดีหรือไม่ดีครับเพราะว่าเล่นกันในบ้านไม่ได้นะครับแบบนี้
จีจีฟินิกฟอร์สแม่งยิงชัวร์
อ่า
มีถึงสองที่ที่จะปะทะกันเลยฮะสำหรับตรงนี้
บล็อกครับมาท้ากันอยู่แล้วรูดไปตัวของพิงค์เก็บทางด้านแดนนี่ไปได้ครับแล้วบล็อกเหลือพิงค์กับทางด้านเดอะกอสนะครับกำลังโดนยิงอยู่สวนมานี่เสียไปแล้วหนึ่งฮะกำลังระยุกจะไปด้วยเหลือพิงค์กับเดอะกอสสองคนเท่านั้นแต่ว่าฮาอบาดโดนบีบให้จบก่อนระยุกชุบไม่ได้แพงโดนระเบิดไปเหยียบกับระเบิดจะโตพิงค์แบบนี้เหลือคนเดียวเท่านั้นครับ
โอ้โห
เรียบร้อยเดี๋ยวพูดดาว
ตัวตาเลตามมาเล่นเก็บเดอะคูสไปได้เดอะคูสต้องดาวลงไปตัวซีจีจีกำลังจะไล่เก็บอีกหนึ่งทีมไทยที่มาด้วยกันนะและโมกำระเบิดรอแล้ว
โอ้โหน้อยกว่า
ปีทางหน้าไอ้วอลเข้าไว้ในบ้านไว้แบบนี้แต่ CGGG ไม่ยอมแน่ครับ
โอ้โหรู้สึกอึดอัดกับช็อตแบบนี้เหมือนกันนะ
ระเบิด ระเบิดใส่ไม้ไม่โดนอะไรคิมชอนไปเก็บฮาร์ดี้มาฮาร์ดี้น้องดาวตรงนี้ทางด้านอะไรต้องตามเข้ามาชกก่อนครับ
เฮฟวี่ฮะเฮฟวี่มาครับ
ฮาร์ดี้เข้ามาทางด้านซ้ายแล้วมันมันมันบีบหัวใจเหลือเกินครับถ้าเป็นแบบนี้เด็ดบูไปติดไมค์คนหนึ่งด้วยครับ
โอ้โหเคลียร์ด้านนอกก่อนนะแบบนี้
โอ้โห
โอ้แล้ว CGG ต้องมาไล่ซัดตัวของ
ว่าไงวะจังหวะนี้
โอ้โห
จังหวะนี้ขอไทยที่หนึ่งเถอะอย่าตัดเองเถอะไม่ทันแล้ว
ฟินิกฟอร์สที่เราเห็นอยู่แล้วและตามชาร์จ
เข้าไป
แหละว่า
เลยฮะ
รูดเข้าไปตรงนี้ครับตาเลเข้าไปเก็บทางด้านเลโบกับเลโบต้องนอนดาวลงไปครับกลายเป็นทางด้านฟินิชฟอร์จบอันดับเจ็ดด้วยฝีมือของซีจีจีจีครับ
ไม่ทันแล้วห้ามก็ไม่ทัน รู้อะไรก็ไม่รู้งี้เรียบร้อยฟีนิกซ์ฟอร์ดเฮ้ยระเบิด ระเบิด
อุ้ยเอาเลยฮะแย่งเข้าวงฮะ
สวยไอเด เยี่ยม
reset กันก่อนนะไม่เป็นไรฮะ
กันทันไม่งั้น
ยังเหลือทีมไทยอีกหนึ่งทีมที่ยังอยู่กันครบตี้ฮะมีโอกาสขึ้นที่หนึ่งเลยฮะถ้าฟอร์มดูดีแบบนี้ฮะ
สี่ตัวเลยนะอยู่ในบ้านอะ เอาล่ะ ขอที่หนึ่งขอที่หนึ่งไอเดชขอที่หนึ่ง
แล้วคอได้คิวจากดาเลนพี่บอล
จริงฮะได้มา
น้องชายไอเดชพี่ขอที่หนึ่งเถอะวะ
คือเป็นตัวนำทีมเลยฮะในการขึ้นมาหาจังหวะแบบนี้ฮะ
กูอยากเห็นทีมไทยได้บูย่า
เดดบูเองก็ support ด้วยระเบิดได้ด้วยระเบิดฮะตามสไตล์ถนัดของตัวเองฮะ
ทีมไทยได้บูย่า เดชน้องชาย ขอเถอะ
มันต้องเคลียร์แล้วครับจุดเมื่อกี้
ไม่น่าตัดกันเองเลยอะทีมไทยอะ
อืมมันไม่มีทางเลือกอะ
โอ้ยคาคู่ด้วยแม่งเจอคาคู่เป็นอะไรที่ทุเรศมากเลยขนาดกูเจอในนั้นกูยังปวดหัวเลย
เพราะเขาก็ไม่ได้รู้อยู่แล้วด้วยว่าที่ด้านหน้าเป็นใครอะ
เฮฟวี่อีกครับที่อยู่ทางด้านขวาของพวกเขาซีจีจีจี
จะวิ่งก็ไม่ได้คาก็ล็อกอยู่นั่นล็อกขยันล็อกเหลือเกินนะคาล็อกอะไรหนาก็ไม่รู้
ต้องรีบขยับเข้าวงต่อไปเรื่อยๆแต่ว่า มันจะเสียไอวอลไปเรื่อยๆในการเคลื่อนที่เคลื่อนย้าย position ครับ
โอ้โ
ระเบิดมา
จ๋าโอ้ไอ้
ห
ตรงนี้ยัดหน้าฮาร์ดี้ไปจาก The God เอ็กซ์
วอลไม่มีแล้วด้วยประเด็น น่ะ
ทู โอ้โหต้องชูมาดี้ขึ้นมาก่อนเลยแล้วต้องพยายามหาบ้านหาเบสให้ได้ครับตอนนี้
ต้องเล่นอ่ะต้องเล่นต้องเล่นชุบไม่ได้ ต้องเล่นต้องเล่นต้องเล่นต้องต้องหาต้องหาต้องหาที่พักก่อน
ใช่ฮะยังไงต้องปล่อยครับเพราะว่ามีโอกาสโดนระเบิดลูกสองตามมาติดๆจาก The God เอ็กซ์ทู
ต้องหาบ้านพักก่อนตอนนี้สวยบ้านพักได้เลยแล้ว หนึ่งหลังสวย
ด้วยปาซ้ำใส่ตัวของฮาร์ดี้ไปแล้ว CGG ดันเข้ามาเหลือแค่สามอะ
ถ้าระเบิดมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะช็อตเนี้ย แล้ว ซีจีไม่มีไอวอลไม่มีอะไรเลยอ่ะไม่เหลือของเลยอ่ะตอนเนี้ย
จี พีเอ็กซ์ยังเหลือครับ ตัวของวิงครับตรงนั้นแล้วเคาะมาเฟียไปมาเฟียน็อกดาวน์ตรงนี้ใกล้จะตายแล้วโดนเก็บไปด้วยไม่รู้ว่าใครเก็บ kill ครับภาพมันอยู่ในบริเวณมุมสูงแล้ววิงส์วิงส์โดนยิงต่อไป
เฮ้ยมันดันมาแล้ว
โอ้โหน็อก
เรื่อยแต่ว่ายังไม่จบแล้ว CGGG น็อกไปอีกหนึ่งคนครับพี่บอล จี พี เอ็กซ์ จบไปแล้วตอนนี้อันดับหก
ใช่ฮะเมื่อกี้ไปเปิดสองมุมด้วยฮะตัวเองโดน ด้านขวาจากทางด้านของเฮฟวี่ปาดมาด้วยฮะ เดือดจัดเลยฮะ ที จี น่าจะรอดยากฮะดูอีซี่ตรงนี้มีประเด็นอยู่ผมว่าบ็อกซ์กับเฮฟวี่แล้วก็รวมถึง CGG มีโอกาสนะเกมนี้
ทำแม่งวิ่งไม่ดีด้วยแล้วไม่มีของด้วยนะซีจีอ่ะ
ตัดบล็อกก่อนได้ไหมครับไม่บล็อกก็เฮฟวี่นะเคลียร์ไปก่อนทีพียังเหลืออีกต่างหากออกเป็นทางด้านตัวเกมมิ่งนะขออภัยแล้วทางด้านนี่ปาใส่ทางด้าน
นั่นไง
โอ้ยสวยว่ะปลาควันปลาควันว่ะ
ตัวดีอีไปเป็นบล็อกครับแล้วบล็อกไปโดน
โอ้
สวยจัดอ่ะ
ระเบิด
สวย
บล็อกหายเกลี้ยงเลยครับแล้วซีจีจีจีมาจะตามเข้าไปเก็บซากเก็บเศษตรงนั้นดาเลนเก็บอีกหนึ่งคนดีอีจบอันดับสี่ไปโดนบีบ
ไอ้ซีจีได้ที่หนึ่ง ซีจีได้ที่หนึ่ง ซีจีได้ที่หนึ่ง ซีจีได้ที่หนึ่งแน่
ซีจี
ซีจีสวยเอ
ซี จีจบอันดับหนึ่งครับโอ้
อ
มาแล้วครับ
โห บูยาที่สวยงามของประเทศไทยครับ
ขอหนึ่งบูย่าของประเทศไทยแค่นั้นแหละ
มาแล้วกับการเก็บแชมป์ในเกมนี้ฮะตัวของดาวเรนเป็น เอ็ม วี พี ด้วยฮะ
อย่างที่บอกว่าวันนี้ต้องมีต้อง
สดใส
ครับ
สดใส
มีหนึ่ง Booyah ของ CGGG แล้วคิดว่าน่าจะขึ้นอันดับหนึ่งแล้วนะนะตอนนี้นะ
อืม
ใช่ฮะ
CGGG สิบเก้าคะแนนเท่ากับว่าอุ๊ยหนึ่งกับสองเผลอๆหลักหน่วยอยู่พี่บอล
ใช่อ่ะ อืมดักหน่วยดักหน่วย
หลักหน่วย
ที จี เก็บได้สิบเจ็ดคะแนนนะเกมนี้คะแนนคิวเยอะมากเลย
อ่ะมาครับ
แต่บล็อกยังต่อเนื่องฮะ
โอ้หกสิบส
โอ้
อันดับหนึ่งครับ
าม
อันดับหนึ่ง
แซงแล้วครับ
หก
ซีจีจ
อย่างนี้
สิบสามโอ้ถ้าถ้าถ้าเป็นอย่างนี้นี่ถ้าเกิด
ี
ที พี ไม่เสียหายไม่อะไรจริงๆเนี่ย